ชาวเน็ตติงชมพู่อารยา วอนหยุดพาลูกเข้ารายการสามแซ่บ ทำคนเขวไม่สนใจแขกรับเชิญ ถือเป็นอีกหนึ่งครอบครัวคนดังในวงการบันเทิงที่มีคนติดตามมากที่สุดเลยล่ะค่ะ ไม่ว่าจะทำอะไร ก็มีคนติดตามคอยดูอยู่ตลอดสำหรับครอบครัวของซุปตาสาวชมพู่อารยาและสามีนักธุรกิจหนุ่มน็อตวิสรุต รวมไปถึงลูกๆน้องสายฟ้าและน้องพายุ ที่ได้รับความสนใจจากโซเชียลเป็นจำนวนมาก จนหลายคนสมัครเป็น เอฟ ซี ของน้องไปแล้ว แต่จู่ๆก็เกิดเรื่องดราม่าขึ้นมาซะแล้วล่ะค่ะ เมื่อล่าสุดในโลกออนไลน์ได้มีการพูดถึงประเด็นชมพู่อารยาและลูกๆน้องสายฟ้าน้องพายุ เมื่อมีคนมองว่า เป็นเรื่องไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่ที่เจ้าตัวพาลูกแฝดมาเข้าถ่ายรายการสามแซ่บที่เธอเป็นพิธีกรอยู่บ่อยๆ เพราะบางทีก็ทำให้คนดูหลุดโฟกัสจากแขกรับเชิญ และทำให้แขกรับเชิญไม่ได้รับ airtime เท่าที่ควร โดยโพสต์ดังกล่าวได้ระบุว่าอยากพูดถึงรายการสามแซ่บหน่อย เราเป็นแฟนคลับรายการนี้ แต่พอชมพู่มีลูกทำให้ไม่อยากดู เอาลูกเข้ามารายการเหมือนว่าเป็นรายการตัวเอง เราดูเทปพี่แดนพี่แพตตี้ จะปิดทีวีได้ไหม หรือจะฝืนดูต่อไป สรุปดูต่อเพราะชอบแขกรับเชิญมาก แต่พอคุยกับแขกแล้ววนมาคุยกับลูก พอถามแขกแขกก็สนใจที่เด็ก เจ้าของโพสต์ยังระบุอีกว่า ไม่ได้ไม่ชอบหรือมีอคติกับน้องสายฟ้าและน้องพายุ และการพาครอบครัวมาถ่ายนั้นไม่ใช่เรื่องผิด แต่อยากให้ทางชมพู่โฟกัสกับหน้าที่พิธีกรมากกว่า และที่ออกมาโพสต์ก็เป็นการติเพื่อให้เกิดการแก้ไขปัญหา ซึ่งงานนี้ก็มีบรรดาชาวเน็ตออกมาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากเลยล่ะค่ะ หลายคนก็เห็นด้วยกับโพสต์ดังกล่าวและมองว่าจริงๆก็ชื่นชอบน้องๆ แต่ก็มีบางส่วนเข้ามาไม่ชื่นชอบเด็กขนาดนั้น และเขาเปิดมาดูรายการเพราะแขกรับเชิญ แต่บางเทปน้องแฝดได้ airtime เยอะกว่าแขกรับเชิญมาซะงั้น อย่างไรก็ตามก็มีอีกด้านออกมาแสดงความคิดเห็นว่าการที่น้องๆเข้ามาอยู่ในรายการนั้นทำให้รายการน่าสนใจและสนุกมากขึ้น กลับมาดูรายการเพราะน้องๆเลยน้องๆก็เป็นเหมือนสีสันของรายการ อย่างเทปไหนที่มีน้องๆมาด้วย ก็จะได้มียอดวิวสูงมาก หลายคนยังมองว่าไม่คิดว่าน้องไปแย่งซีนแขกรับเชิญเลย จึงมองว่าหากไม่ชอบก็เปลี่ยนช่องไปดูรายการอื่นน่าจะง่ายกว่า เด็กๆไม่ได้ผิดอะไร และทางเจ้าของรายการเขาก็โอเคกับส่วนนี้ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ